สื่อมวลชนเริ่มเรียกเหตุการณ์นี้ว่ารอสเวลของแคนาดา สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้แตกต่างจากรายงาน UFO ส่วนใหญ่คือหลักฐานทางกายภาพที่หลงเหลืออยู่เช่นรอยแผลเป็นแปลกๆของมิชลักถุงมือที่ละลายหมวกและเสื้อชั้นในที่ถูกไฟไหม้ของเขาพร้อมด้วยตัวอย่างของสิ่งสกปรกกัมมันตภาพรังสีซึ่งส่งต่อจากผู้เชี่ยวชาญไปยังผู้เชี่ยวชาญมหาวิทยาลัยตำรวจม้าแห่งแคนาดาและกองทัพอากาศแคนาดาไม่มีใครสามารถอธิบายได้เมื่อผู้ตรวจสอบส่งรายงานห้องปฏิบัติการของตนไปยังกรมอนามัยและสวัสดิการในออตตาวาทำให้เกิดความตื่นตระหนก เกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดการปนเปื้อนของสารกัมมันตภาพรังสีมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการปิดพื้นที่และสร้างเขตยกเว้นแม้ว่าในที่สุดจะมีการตัดสินใจว่าระดับรังสีแม้จะไม่ปกติแต่ก็ไม่เป็นอันตรายเพียงพอที่จะพิสูจน์การกระทำที่รุนแรงเช่นนั้นในปี 1968 สเตฟาน มิเชลกลับไปที่แฟลคเลกเขามีทฤษฎีที่ว่ารังสีอาจเล็ดลอดออกมาจากสิ่งที่อยู่ใต้หินนั่นเองเมื่อเขาเปิดรอยแตกร้าวด้วยค้อนหินเขาพบโลหะเป็นซิกแซกสีเงินเรียบๆยาวประมาณ 4-5 นิ้วซึ่งพอดีกับรอยแยกของหินราวกับว่าโลหะถูกเทลงในหลอมละลายสิ่งประดับ ปิดเงินเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามีกัมมันตภาพรังสีผิดปกติและตามที่ลูกชายของเขามิเชลพูดติดตนกว่านี่เป็นขยะจากต่างดาวบางทียานอาจลงจอดเพื่อกำจัดขยะบางส่วนและสิ่งที่พวกเขามีอยู่ก็คือมูล UFO จุดลงจอดใกล้ทะเลสาบฟอลคอนต่อมาพบว่าหินเหล่านี้มีระดับรังสีที่สูงกว่าปกติซึ่งบางส่วนก็เล็ดลอดออกมาจากสสารที่เป็นโลหะที่อยู่ภายใน ปิกนิกริมถนนในแมนิโทบา ไม่กี่ปีหลังจากที่สื่อรายงานการพบเห็นมิเชลที่ทะเลสาบแฟคเคนในแคนาดานักเขียนสองคนในสหภาพโซเวียตได้เขียนนวนิยายไซไฟเกี่ยวกับการเยี่ยมเยือนของมนุษย์ต่างดาวในหนังสือชื่อ Roadside Picnic แนะนำว่ายานจากนอกโลกได้ลงจอดบนโลกอเพื่อทำการบำรุงรักษาตามปกติหรือแม้แต่ปิกนิกริมถนนก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่อื่นพื้นที่ที่ยานเหล่านี้ลงจอดก็ถูกทิ้ง ให้กระจัดกระจายไปด้วยขยะจากมนุษย์ต่างดาวสิ่งประดิษฐ์แปลกๆสารอันตรายและรังสีที่ตกค้างยาวนานก่อให้เกิดมลพิษต่อภูมิประเทศและจำเป็นต้องสร้างเขตยกเว้นรอบๆจุดลงจอดผู้เขียนนวนิยายเรื่องนี้บริส และอาคาดีสตรูกัสกีไม่ได้เล่าเรื่องนี้ที่บ้านในสหภาพโซเวียตแต่เป็นการบอกเป็นในและต่อมาระบุอย่างชัดเจนในคำนำของเออร์ซูล่าเคเลอร์กวินสำหรับฉบับปี 2012 ว่าเหตุการณ์ต่างๆของ Roadside Picnic เกิดขึ้นในประเทศแคนาดา ในเดือนมิถุนายน 2019 ฉันได้ไปเยี่ยมชมแฟคเคนเลกับคริส เรคาวสกีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบขับถ่ายปัสสาวะและผู้มีอำนาจชั้นนำเกี่ยวกับเหตุการณ์แฟคเคนเลเราพบกันที่วินิเพกเมืองที่มีความเกี่ยวข้องอันน่าเศร้ากับการทดสอบปรมาณูลอสอลามอสในนิวเม็กซิโกหนึ่งในผู้เสียชีวิตรายแรกๆจากอุบัติเหตุวิกฤตปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ฟิชชันที่ไม่สามารถควบคุมได้คือการเสียชีวิตของวินิเพกเกอร์ลุยส์สโลทินเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เกิดในวินิเพกสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาเคมีเชิงฟิสิกส์ซึ่งในปี 1942 ได้รับเชิญให้ทำงานในโครงการแมนฮัตตันในสหรัฐอเมริกาในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2489 เขาได้ทำการทดลองเพื่อสร้างปฏิกิริยาฟิชชันแบบควบคุม โดยการวางเบริเลียมสองซีกโลกไว้รอบแกนพลูโทเนียม แต่ในขณะที่แยกเครื่องทรงกลมโหลนั้นเครื่องมือของเขาก็หลุดออกไปเปลือกเบริเลียมส่วนบนก็ตกลงมา และทำให้เกิดปฏิกิริยาวิกฤต ที่ปล่อยรังสีอย่างหนักออกมานักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ที่เข้าร่วมการทดลองนี้รายงานว่ามีคลื่นความร้อนและแสงสีน้ำเงินที่ส่องสว่าง ซึ่งเป็นผลมาจากไอออนไนในอากาศแผ่นป้ายที่ระลึก เพื่อเป็นเกียรติแก่ดร.หลุยส์สลอแตง ลักซ์ทนวนู วินิเพก ตามแผ่นจารึกที่ปัจจุบันตั้งอยู่ในอุทยานอนุสรณ์ใกล้กับบ้านเก่าของสโลทินบนถนนลักซ์ทนวนูในวินิเพกดร.หลุยส์สโลทินโยนร่างของเขาเหนือการทดลองเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมงานของเขาจากรังสีพวกเขาทั้ง7รอดชีวิตได้ในขณะที่สโลทินเสียชีวิตในโรงพยาบาลในอีก9วันต่อมา เรื่องราวดังกล่าวได้รับการนำไปสร้างเป็นนวนิยายและภาพยนตร์หลายเรื่อง และมีการเสนอว่าดร.หลุยส์สโลแตงอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละคร ดร.จอห์น ออตเตอร์แมนซึ่งกลายเป็นดร.แมนฮันสีฟ้าเรืองแสงหลังจากประสบอุบัติเหตุที่คล้ายคลึงกัน ใน Watchmen ของอลันมัวร์ซูเปอร์แมนมีอยู่จริง และเขาเป็นชาวอเมริกันแคนาดา 2 ชั่วโมงทางตะวันออกของวินิเพกไปตามทางหลวงซานแคนแคนาดา และไม่ไกลจากสถาบันวิจัยนิวเคลียร์ไว้เดิม ที่ปลายด้านตะวันตกของทะเลสาบฟอลคอน เรามาถึงหมู่บ้านตากอากาศตามฤดูกาลมีที่ตั้งแคมป์ริมทะเลสาบสนามกอล์ฟและร้านอาหาร รวมถึงร้านขายของที่ระลึกต่างๆ ที่จำหน่ายเสื้อยืดแก้วและพวงกุยอแจที่มีตราจานบินและใบหน้าเอเลี่ยนสีเทา เซเทอริติคิเลนส์สำหรับผู้รู้มิชลักไม่ได้มองเห็นทะเลสาบฟอลคอน แต่อยู่ทางเหนือเล็กน้อยข้างผืนน้ำรูปพระจันทร์เสี้ยวเล็กๆ ในป่าไวท์เชลห่างจากทางหลวงเพียงไม่กี่กิโลเมตร แต่เส้นทางที่ยากลำบากสลับระหว่างโขดหินและหนองน้ำ ดังนั้นแทนที่จะเดินกลุ่มเล็กๆของเรากลับมุ่งหน้าสู่จุดลงจอดบนหลังม้า ป่ายังคงอยู่นกกระทุงจับปลาในบ่อ และลำธารอย่างอดทนบางครั้งเสียงกีบม้าของเรากระทบไปตามโขดหิน และเส้นทางกรวด เป็นเพียงเสียงเดียวที่ทำลายความเงียบใต้ต้นไม้ได้ เรามองเห็นกองสิ่งที่ดูเหมือนมีขี้อยู่บนหญ้านกกระทุงขาวอเมริกาเหนือจับปลาในผืนน้ำของไวท์เฮลฟอเรสต์ใกล้กับสถานที่เกิดเหตุ เหตุการณ์ Falcon Lake Incident ในปี 1967 ข้างทางหลวง ในบริเวณใกล้เคียงยังมีที่ตั้งแคมป์ร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึกทีม UFO มากมาย ที่จุดลงจอดเราผูกม้าไว้บนต้นไม้เมื่อเข้าไปในพื้นที่โล่งริมน้ำคริสเรคาวสกียืนอยู่บนหินก้อนเดียวกับที่มิเชลกล่าวว่ายานลำนี้ลงจอดในปี 1967 ขณะที่เขาเล่าให้เราฟังผ่านไทม์ไลน์ของเหตุการณ์การแผ้วถางป่าให้ความรู้สึกเหมือนอัฒจันทร์ธรรมชาติในช่วงปลายทศวรรษ 1960 เหตุการณ์แฟลคเล็กกลายเป็นข่าวใหญ่ในโลกตะวันตก และนวนิยายเรื่องต่อมาที่เขียนโดยสตูแกสคัสในปี 1971 ก็สะท้อนเรื่องราวเดียวกันหลายเรื่องยานเอเลี่ยนลงจอดเพื่อการบำรุงรักษามลพิษทางกัมมันตภาพรังสีและสิ่งประดิษฐ์แปลกๆที่มันทิ หงไว้เบื้องหลังการที่พวกเขาไปไกลถึงการวางเรื่องราวในแคนาดาทุกที่ดูเหมือนจะมากเกินไปสำหรับเรื่องบังเอิญแต่ฉันพบว่าตัวเองสงสัยว่ามันสมจริงแค่ไหนที่เรื่องราวของแฟคเคเลเข้ามาในสหภาพโซเวียตซึ่งระบบเซ็นเซอร์ของรัฐมักจะมีประสิทธิภาพสูงในการกรองเรื่องราวและมุมมองของต่างประเทศสแตนิสลอฟเลมเพื่อนและเพื่อนร่วมงานของสตูเกสเขียยนเกี่ยวกับการไปเยี่ยมมนุษย์ต่างดาวด้วยตัวเอง The Man from Mars 1946 เกี่ยวข้องกับการค้นพบเรืออังคารที่กระดกบนโลกใน The Astronauts 1951 เลมได้รวมเอาความลึกลับในโลกแห่งความเป็นจริงไว้ในการเล่าเรื่องของเขาโดยเผยให้เห็นว่าอุกกาบาตที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทุงกุสคอในรัสเซียในปี 1908 จริงๆ แล้วเป็นการลงจอดของเรือลาดตระเวนจากกองเรือบุกดาวศุกร์